มาครับมาลองยันม่าสามสูบกันครับตัวนี้ สาม ที เอ็น เจ็ดสอง ยี่สิบแรงม้านะครับตัวนี้โอ้โหสภาพกริบเลย โคตรหล่อเลยครับเดิมๆขาวไอ้นี่ขาว ดำอ่ามาอยู่ด้วยกันขาวกับดำสวยๆ นี่ปั๊ม เอ ซี นะครับรุ่นนี้น้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ตรงไหนก็สามารถเอามาติดใช้ได้เลยไม่ต้องใช้ติ๊กใช้อะไร น้ำเอาก็ผ่านน้ำให้ทุกตัวอย่างนี้แหละเอาไปฟังเสียง ภาพรอๆ โอ้ ใจครับความกวนไม่มี น้ำมันเครื่องก็ขึ้นเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยข้างละเอียด น้ำมันเครื่องขึ้นเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยขาวๆใสๆเนี่ย น้ำมันตัวนี้ใสขึ้นเลยนะ อ่ะเล่นให้ฟัง เป็นยังไงครับสุดๆไม่ควันไม่ไหลนี่ท่อระบาย ไม่ไหลไม่หลวมไม่ดัน เลื่อนหน่อย ไม่ไหลไม่หลวมไป นี่มีขาดัก มีขาเด้งขาดัก แรงอัดเด้งดึงๆไปใช้ยาวๆไปครับไปถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำให้ดีๆแจ๋วครับ